สวัสดีครับ ก็วันนี้มาแนะนำวิธีตรวจเช็คเครื่องรายเดือนของ VIVO นะครับ เบื้องต้นนะครับ เรากดเช็คจากตรงนี้ก่อนนะครับ เมนูโทร แล้วก็กดดอกจันสี่เหลี่ยม สองสองห้า สี่เหลี่ยมนะครับ เรามาดูตรงนี้ก่อนนะครับ เลื่อนดูตรง Custom Type นะครับ ถ้าเป็น ที เอช นูนูแบบนี้นะครับ ตัวนี้ไม่ติดล็อคซิมนะครับ แต่ยังไม่การันตีว่าไม่ติดผ่อนนะครับ หรือว่าเครื่องไฟแนนซ์พวก ไอ ที Admin ต่างๆนะครับ อันนี้จะอยู่คนละเงื่อนไขกับการล็อกซิมนะครับ ล็อกซิมเช่น ถ้าขึ้นว่า เอ เอส ก็ล็อก เอ เอส ขึ้น ดี แท็ก หรือ True ก็ล็อก True นะครับ ตรงนี้มันจะเป็น ที เอช แล้วก็เป็น True New หรือ เอ เอส New นะครับ ก็จะเป็นลักษณะนี้ อันนี้เช็คเรื่องล็อกซิมนะครับ ส่วนอีกจุดหนึ่งที่เราจะเช็คว่าติดไฟแนนซ์ไหม เป็นเครื่องติดผ่อนหรือเปล่านะครับ เราต้องไปที่เมนูตั้งค่าครับ เมนูตั้งค่า เลื่อนไปข้างล่างสุดเลยครับ เกี่ยวกับโทรศัพท์นะครับ แตะเข้าไปนะครับ เลื่อนหาคำว่าข้อมูลซอฟต์แวร์ครับ ดูหมายเลขบิลนะครับ แตะเจ็ดครั้งนะครับจนขึ้นว่าไม่จำเป็นคุณเป็นนักพัฒนาซอฟต์แวร์อยู่แล้วนะครับ ให้เรากดย้อนกลับนะครับ กดย้อนกลับอีกทีหนึ่งครับ มาตรงคำว่าระบบ เลื่อนลงไปข้างล่างครับ จะมีตัวเลือกนักพัฒนาแอปนะครับ เปิดตรงนี้ครับบรรทัดการปลดล็อก โอ อี เอ็ม นะครับ ถ้าขึ้นให้อนุญาตแบบนี้นะครับ ก็ส่วนใหญ่จะไม่ติดล็อก ไม่ติดผ่อนนะครับ แต่ถ้าเกิดขึ้นเป็นลักษณะหน้าต่างสี่เหลี่ยมเด้งขึ้นมาว่าเป็นเครื่องติดสัญญานะครับ หรือว่าเป็นขึ้นบอกว่าติดผู้ดูแลของค่ายนั้นค่ายนี้อะไรเงี้ยครับ เป็นของสินเชื่อคนนั้นคนนี้ มันก็จะเด้งขึ้นมาเลย จะเปิด โอ อี เอ็ม ตรงนี้ไม่ได้นะครับ มันจะไม่อนุญาตให้เปิดนะครับ ก็ตัวนี้ผมปิดคืนนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวเครื่องนี้จะใช้แอปธนาคารไม่ได้ แล้วก็ปิดโหมดนักพัฒนา ก็วันนี้ก็มานำเสนอในการตรวจเช็คเครื่อง รายเดือนและเครื่องติดล็อคซิมของ VIVO ไว้เพียงเท่านี้ครับ ถ้าใครเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องไว้ด้วยนะครับ ช่องช่างรองลองไปเรื่อยนะครับ ทุกติด ทุกแพลตฟอร์มนะครับ ทั้ง Facebook TikTok แล้วก็ YouTube นะครับ
ไปรับลูกด้วยฝนตก
ขอบคุณมากๆครับสำหรับการรับชมขอบคุณครับ สวัสดีครับ